สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie94Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ oracle นะคะ วันนี้แพนจะมาทำ Pick a card Pick a deck Pick a thing เอาสักอย่าง ก็คือจะทำในหัวข้อที่เคยทำโพลไว้หัวข้อที่2คือ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะ ลองเลือกกองที่1หรือ เลือกจากกอง card ก็ได้หรือหัวใจสีเงินนะคะหัวใจสีเงิน กองที่2นี่ กล่องสีฟ้าหรือหัวใจสีฟ้าสีน้ำเงินก็ได้ แล้วกองที่3คือหัวใจสีแดงนะคะ อุ้ย ให้เวลาเลือกนะคะครึ่งชั่วโมงเยอะไปไหม แล้วเดี๋ยวเราพูดไพ่กันแค่10 นาที <laughs> น่าจะเลือกกันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปสำหรับคนกองที่1กันก่อนนะคะ คนกองที่1นี่หัวใจสีเงิน เป็นไงคะวันนี้กินข้าวกันเรียบร้อยแล้วนะ ง่วงอะสิ เรามาดูลักษณะความสัมพันธ์นะพลังงานของคุณและเขา ขอให้สื่อถึงคนกองที่1นะคะว่าเขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคนกองที่1พลังงานอาจสลับกันได้นะคะ บางทีสลับฝั่งกันได้ ฝั่งนี้เป็นผู้หญิงผู้ชายได้ความรู้สึกสลับกันได้นะคะ พลังงานจะเป็นในลักษณะที่สลับกันก็ได้นะคะไม่คุณก็เขาเนี่ย จะเป็นคนที่อยู่ในธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุลมและธาตุน้ำนะคะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ย เหมือนกับมีเรื่องครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยคุณผู้หญิงน่ะคุณดูสวยเหลือเกินสวยแบบเนี่ย คุณเป็นดาวเด่นหรือเปล่าคะหรือคุณเป็นดาวมหาลัยบอกมาเดี๋ยวนี้ คุณจะเป็นคนเด่นในสังคมของคุณน่ะ ส่วนเขาอ่ะ เขาก็ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ น่าจะมูเตลูนะ หรือว่าเป็นคนที่ใช้ความรู้สึกในการ วิเคราะห์คนผ่านความรู้สึกหรือเป็นคนที่ว่าเวลาอยากได้อะไรหรือรู้สึกอะไรยังไงเนี่ย จะมาอยู่กับที่ของตัวเองจะมาใช้ความคิดความสงบนิ่งของตัวเองในการคิดพิจารณาถึงเหตุและผลอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เนี่ย ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันจะมี คุณน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนและบางครั้งอ่ะ ใครอย่าได้มาเล่นๆกับคุณเลยนะเพราะ คุณผ่านห้วงตกเหวตกอะไรของคุณกันมาแล้วอ่ะ ห้วงที่แย่ๆคุณจะไม่ล้อเล่นกับใครแล้วใครอย่ามาเล่น คุณไม่ล้อเล่นแล้วคุณคิดถึงความก้าวหน้าความเป็นครอบครัวก็ได้นะคะ เพราะจริงๆตัวคุณอ่ะ คุณดูดีอยู่แล้วอ่ะแล้วตัวเขาอ่ะบางครั้งอ่ะ เขาก็ยังหวั่นๆซะด้วยซ้ำเพราะว่าคุณดูดีอ่ะแล้วเขาก็เป็นแค่นี้เองอ่ะเป็นแค่นี้มันช่างต่างกัน เหลือเกิน ในความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันบ่งบอกถึงว่าการอยากเป็นครอบครัวหรือว่าการคบกันในลักษณะยืนยาวก็ได้นะคะเป็น long term อ่ะlong term relationship ก็ได้นะคะเป็นความคิดของไม่คนใดก็คนหนึ่งเนี่ยหรือทั้งสองคนก็ได้นะคะ แล้วมาดู ความรู้สึกของเขากัน ความรู้สึกของเขา ว่าจะเป็นยังไง แพรจะพูดเป็นไดอะล็อกนะ น่าจะดีเพราะมันเกี่ยวกับความรู้สึกเขาไม่มีคนอื่นมาเกี่ยวข้อง เดี๋ยวแพรจะเริ่มเลยนะ วันนี้เอาเบาๆนะเอาครึ่งกอง ครึ่งกองอีกแล้ว เขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะ มีความพร้อมอ่ะ พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมในเรื่องฐานะการศึกษาความรู้มีเงินมีทอง มีความน่ารักมีความน่าทนุถนอม เขามองแล้วเขาก็รู้สึกดีเขาก็อยากได้มาเป็นแม่ของลูกด้วยหรือว่าอยาก ได้มาครอบครองนั่นเองนะคะ ตัวเขาอ่ะมีการพิจารณาถึงเหตุและผลในความสัมพันธ์นี้เนี่ยเมื่อเวลาเขามีความว่างหรืออะไรเนี่ยนะเขาจะนึกกลางคืนเขาก็จะนอนไม่ค่อยหลับหรือการคิดของเขาเนี่ยมันจะทำให้ดึงพลังงานค่อนข้างเยอะก็คือเวลาคิดถึงเนี่ยมันจะเยอะค่อนข้างเยอะนะมีไฟในตัวเองมีไฟปรารถนาเยอะบางครั้งตัวเขาก็เป็นเด็กดื้อเหมือนกันเด็กดื้อ ดื้อเงียบๆไม่ค่อยที่จะเชื่อฟังใครเวลาใครพูดอะไรก็จะรับฟังรับอะไรเนี่ยแต่ก็คือดื้อนั่นแหละ นะ อันนี้แพนทำ pick a card ใช่ไหมแพนไม่ได้ไพ่เล่าเรื่องแพนตัดมาครึ่งกองทำไมขอโทษนะคะ ตัวเขาอ่ะเดี๋ยวแพนพูดเป็นไดอะล็อกเลยแล้วกัน เขารู้สึกกับคุณว่า แพนจะแทนตัวเองตัวเขาว่าเรานะ เราคิดว่าเธอเป็นเวทมนต์หรือเปล่าเป็นเวทมนต์มีเวทมนต์หรือเปล่าหรือเป็นแม่มดแม่หมอไหม ฮะเวลาอยากรู้อะไรใจเราเนี่ย มีไปถามหมอดูไหมหรือซื้อไพ่มาเปิดเองหรือเปล่า มีแมวใช่ไหมแมวที่เวลานั่นเอามาเป็นเพื่อน แล้วก็เป็นเธอเป็นอะไรที่แบบว่าบางครั้งอะ ตัวเธออะ ค่อนข้างที่จะรักความถูกต้องเยอะ เธอคิดว่าถ้าใครมาไม่ถูกต้องกับเธอเนี่ยเธอไม่ยอมเธอเป็นคนที่พร้อมจะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้ในความถูกต้องมา ตัวเธอเองอ่ะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์เธอรู้ตัวหรือเปล่าเธอมีเสน่ห์มากนะเธอมีเสน่ห์และเธอก็เป็นผู้หญิงที่น่ารักมี energy ของความน่ารักอยู่ในตัวคือเธอค่อนข้างที่จะชีวิตเนี้ยขอถามจริงเธอเคยผิดหวังหรืออะไรมาบ้างไหมเท่าที่เราเห็นน่ะ เธอนี่มีความพร้อมนะไม่ว่าเธอจะหยิบทำอะไรมันเป็นเงินเป็นทองหยิบทำอะไรก็ดูดีดูเด่นไปซะทั้งหมด แล้วเธอก็ยังมีเวทมนต์อีกเวทมนต์นั่นน่ะเรารู้สึกได้ว่าเธอทำใส่เราหรือเปล่าหรือว่าตัวเธอมีเสน่ห์มัดใจเราได้นะเรารู้สึกอย่างนั้น เราอ่ะ บางครั้งตัวเธอคิดว่าเราอ่ะ ไม่ค่อยชัดเจนกับเธอไม่ค่อยแสดงความรู้สึกกับเธอเธอเห็นแล้วหรือยัง เราอ่ะมีความรู้สึกดีกับเธอนะมาตั้งแต่ต้นที่เราได้เจอกับเธอ แต่เราพยายามวิ่งหนีตัวเราเองอ่ะวิ่งหนีตัวเราเองหรือว่าเราก็คิดว่าตัวเราอ่ะก็มีดีมีเด่นเหมือนกัน เราก็ไม่ค่อยที่จะยอมรับความรู้สึกนั้นน่ะแต่เอาเข้าจริงอ่ะ มันห้ามใจเราไม่ได้เรารู้สึกดีกับเธอแต่เราเพียงแต่ว่า เราอาจจะไม่ได้ทำอะไรให้เธอได้เห็นชัดเจนเท่านั้นเอง เธอก็คิดว่าเราอ่ะมันน่าจะมีใครใครเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยมีทั้งผู้เฒ่าผู้แก่อุ้ยไม่ใช่มีทั้งผู้หญิงสวยผู้หญิงรวยผู้หญิงกากันผู้หญิงเซ็กซี่อะไรอ่ะเธอแอบไปนั่ง กังวลใจใช่ไหมคิดว่าโอ๊ยตายแล้ว เรานี้มาเจออะไรเนี่ยมาเจอคู่แข่งเยอะแยะอะไรมากมายขนาดนั้น เธอคิดแบบนั้น แต่เธอหารู้ไหมว่า ตัวเราน่ะ เราอ่ะมีความกังวลกับเธอมากกว่านะ เราคอยเหลียวหน้าเหลียวหลังอยู่นะเราคิดว่าตัวเธอ บางครั้งอ่ะตัวเธออ่ะ มันน่าจะเป็นอะไรที่ใครๆก็อยากที่จะคบอยากที่จะหมายปองเธอทำให้เรา คิดแล้วเราก็บางครั้งอยู่กับที่อยู่กับตัวเองดีกว่า ทำงานของตัวเองดีกว่าห่างๆกันดีกว่าเราคิดว่า ตรงนี้เนี่ยเธอกับเราเนี่ย มันน่าจะมีความที่สามารถกลมกลืนกันได้นะ ตัวเธอเป็นอะไรที่นุ่มนวล แต่ตัวเราอ่ะเป็นคนที่ชอบชัดเจนในการกระทำของตัวเองนะแต่ในด้านความรู้สึกเราก็ยังคงที่ว่า ยังไม่ค่อยกล้าสักเท่าไหร่เพราะว่า ตัวเธออ่ะมันดูดีกว่าเราเรากลัว แต่เอาเข้าจริงอ่ะ เธอมีความที่ว่า ทำให้เราเกิดความลังเลนะ จริงๆเราแค่คบกับเธอแค่ว่าคิดว่ามันเป็นความรู้สึกดีๆที่เกินเพื่อนขึ้นมา ตัวเราแต่ตอนนี้ตัวเราอ่ะอยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยากให้มีการเปลี่ยนแปลง ขึ้นนะในความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเราอ่ะ เรา ตอนนี้เราเข้าใจแล้วแหละว่าเรารู้สึกกับเธอมันมากกว่าเพื่อนมันน่าจะเป็นลักษณะที่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ว่าอยากให้มันไปต่อด้วยกันเรื่อยๆช่วงที่ว่าเราเงียบๆหายไม่ได้คุยกับเธอ เธออย่าคิดเลยว่าเรามีใครหรืออะไรเนี่ยตัวเรามีความเบื่อนะเบื่อกับภาระจำเจเนี่ย อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จำเจอยู่อย่างเงี้ยน่ะในทุกๆวันแต่มันก็ยังคงจะต้องทำอ่ะเพราะมันเป็นในด้านภาระหน้าที่ของเราเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เธอรู้ไว้เลย ว่าเธออ่ะไม่ใช่เป็นตัวเลือกของเราแต่เธอเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเรา และถ้าเรามีโอกาสน่ะเธอไม่ต้องกลัวหรอกเราพยายามอยากจะให้โอกาสนั้นเกิดขึ้น เพราะเราคิดว่าเธอน่าจะเป็นคนที่มาเหมาะกับเรามายืนอยู่ข้างๆเราตรงนี้นะ แต่ตัวเธอบางครั้งอ่ะเธอก็คิดว่าเรามีคนอื่นหรือเปล่าหรือเรานิ่งเราไม่ชัดเจนกับเธอ ให้เธอรู้ไว้เลยนะว่าเราอ่ะ รู้สึกดีกับเธอแล้วเราก็อยากที่จะไปต่อกับเธอเพราะบางครั้งอ่ะเราก็ยังมีความเป็นเด็กในตัวเราเองนะหมายถึงอารมณ์เราก็ยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา บางครั้งก็อยากจะอยู่อิสระคนเดียวบางครั้งก็อยากจะมีเธอแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะเรารู้สึกดีกับเธอนั่นแหละเราไม่ได้มีคนอื่นหรืออะไร แต่ภาพลักษณ์ของเรามันเป็นแบบนั้นมันทำให้เธอเข้าใจว่าเราอ่ะน่าจะเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะแล้วเราก็ จะไปกับความสัมพันธ์นั้นๆน่ะเลิกคิดเถอะมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ทุกวันนี้เธอกับเราใส่หน้ากากกันนะยังไม่บอกถึง ความชอบหรืออะไรกันน่ะ ซึ่งเราก็รู้ว่าเธอกับเราอ่ะ มันเป็นหนึ่งสำหรับกันและกันอยู่แล้วมันไม่มีสองหรอกเพียงแต่ว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันจะต้องมีการเปิดใจพูดซึ่งกันและกันซึ่งนั่นก็หมายถึงเราน่าจะหมายถึงนางฟ้าหมายถึงตัวเราด้วยที่ยังไม่ค่อยที่จะพูดจาหรืออะไรให้เธอได้เข้าใจในตัวเราอย่างชัดเจน โอเคก็จบแล้วนะคะสำหรับคนกองที่1เดี๋ยวเราไปต่อคนกองที่2นะคะ สำหรับผู้ที่เลือก หัวใจสีน้ำเงินหรือว่าเลือกกล่องนี้นะคะหัวใจสีน้ำเงินหรือกล่องสีฟ้านี้นะคะ เรามาดูพลังงานของคนกลุ่มที่2กันนะคะว่าเป็นอย่างไร ถ้าไม่ได้ยินรบกวนใส่หูฟังด้วยนะคะช่วยกันนะแพนก็เต็มที่ของแพนแล้วทั้งอุปกรณ์ทั้งเสียงแพนได้แค่นี้นะ ถ้าไม่ได้คุณต้องพยายาม เอามา support แพนด้วยคนละครึ่งทางนะจ๊ะใส่หูฟังก็ได้ ขอไพ่จงสื่อถึงคนกองที่2นะคะ คนกองที่2มีพลังงานของชาวธาตุน้ำชาวธาตุไฟ นะคะธาตุน้ำธาตุไฟ คุณกับเขาเนี่ยมีความเบื่อและเซ็งเหมือนกัน มีความเบื่อและเซ็ง นะ ความเบื่อและเซ็งเพราะชีวิตมันมีแต่งานแต่ในความเบื่อและเซ็งนั่นคืออารมณ์ส่วนตัวแต่เวลาทำงานจริงอ่ะ ทั้งคู่อ่ะจะเป็นคนที่ชอบมีความสนุกในงานและเป็นคนที่เก่งด้านงานด้วย ทั้งคุณและเขาอ่ะมีความพยายามมากพยายามในความสัมพันธ์นี้เนี่ย เพราะว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันเพิ่งเริ่มต้น นะคะมีความพยายามอยู่แต่ไอ้ที่เบื่อเนี่ยอาจจะ ติดขัดด้วยอะไรสักอย่างอาจจะไม่ได้ดั่งใจหรืออะไรหรือว่าช่วงนี้ ยังไม่ได้พบไม่ได้เจอกันก็ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าเขารู้สึกยังไงอะคะคนกองที่สองเขารู้สึกยังไงกับคุณอะคะ เขารู้สึกว่า ตัวเขาอะ มองว่า ตอนนี้เนี่ยตัวเขามีตัวเลือกก็จริงอะเขาก็พยายามเก็บซ่อนความรู้สึกซึ่งในนั้นน่ะมันน่าจะมีคนคนหนึ่งอะที่เขารู้สึกดีนะคะ คนคนนั้นน่ะที่เขารู้สึกดีแต่ว่าคือยังต้องรอคำตอบหรือความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้เนี่ยแต่คนคนนั้นน่ะน่าจะเป็นคุณนะเท่าที่ดูอ่ะมันน่าจะเป็นผู้หญิงที่เป็นลักษณะที่ว่า สามารถที่จะล่วงรู้อะไรในสิ่งที่คุณอยากรู้ได้คุณเป็นคนที่เก่งเนี่ย เก่งงานแล้วคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะน่าจะประสบความสำเร็จแล้ว ในส่วนหนึ่งในด้านงานนะเพียงแต่คุณกับเขามันยังไม่มีความชัดเจนกันเท่านั้นเอง นะคะ เขาอะรู้สึกว่าคุณอะบางครั้งอะคุณเพิ่งออกจากความสัมพันธ์หรืออะไรมาหรือเปล่า บางครั้งมันทำให้เขาเข้าใจว่าคุณอะยังไม่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงเขาอะมีการที่แอบส่องแอบมองคุณนะเขามีการพิจารณา ความเงียบของเขาอะแต่เขาไม่ได้หยุดนิ่งเพราะว่าคุณช่างแตกต่างจากเขาซะเหลือเกิน เขามีความพยายามนะ คล้ายๆกับว่าอยากให้ได้ไปถึงจุดที่ว่า ที่เท่าเทียมกับคุณหรือมากกว่าคุณนะเพราะว่าเขามองว่า เขาเป็นผู้ชายเขาพร้อมที่จะ ทำตรงนั้นอะให้มันมั่นคง เขาคิดว่าคุณอะช่วงที่บางครั้งอะ คุณหรือเขาเนี่ยมันจะมีช่วงที่ไม่ค่อยได้ติดต่อกันหรือยังไงเนี่ย ช่วงที่เงียบๆต่างคนต่างเงียบเนี่ยตัวเขาเองแอบคิดนะว่า คุณอะ เดินออกไปจากความสัมพันธ์เงียบๆหรือเปล่าแต่ตัวเขาอะถึงแม้ว่าไม่ได้แสดงออกเนี่ยแต่ตัวเขาคาดหมายถึงความมั่นคงความเป็น long term นะเขาคาดหมายอย่างนั้นเพียงแต่ว่าตัวเขาอะมันไม่ค่อยแสดงออกแล้วก็บวกกับว่า เนี่ย ตัวเขากับคุณน่ะน่าจะมีการรู้จักกันแล้ว รู้จักกันมาเป็นเวลานานแล้วจากที่ว่า เป็นเด็กๆกันมาในความสัมพันธ์นั้นก็ตีได้ว่ารู้จักกันมานานพอสมควรอ่ะมันค่อยๆพัฒนาไม่คุณกับเขาก็เกิดราศีกรกฎมีการเดินทางตลอดเวลานะคะตัวเขาอ่ะเก็บซ่อนความรู้สึกอยู่นะณตอนนี้ถ้าเขายังไม่ได้พูดอะไรเขาเก็บซ่อนความรู้สึกเพราะว่าเขามองถึงว่านี่คุณมีความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ เนี่ยคุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองซะด้วยซ้ำคุณแทบไม่ต้องการอะไรเติมจากเขาอ่ะแต่เขาอ่ะพร้อมที่จะเติมกับคุณแต่ในการเติมของเขามันอาจจะยังไม่ถึงจุดของคุณก็ได้ซึ่งตรงนี้คือเขาเกิดความกังวลเฉยๆนะแต่เขาก็มองอยู่ในความสัมพันธ์นี้เหมือนกันอ่ะบางครั้งเขาก็เบื่อตัวเขาเองนะที่ว่าได้แต่คิดน่ะแต่ไม่ใช่ว่าไม่กระทำแล้วเพียงแต่ว่า บางสิ่งบางอย่างอ่ะมันยังไม่เข้าทางเขายังไม่เข้าทางเขามีการขอนะคะขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันได้มีการพัฒนานะ ส่วนตัวคุณก็ไม่แตกต่างตัวคุณก็มีการขอหรือว่าอยากทราบในบางสิ่งบางอย่างที่คุณคลุมเครืออยู่นั่นแหละคุณมีการคิดเป็นสเต็ปในความสัมพันธ์นี้เนี่ยว่ามันจะเป็นไปต่อในลักษณะไหนนะคะ คุณกับเขาเนี่ยอยู่ในมุมที่แตกต่างกันอยู่คนละขั้วโลกกันก็ได้อยู่คนละที่คุณคิดว่าถ้าไม่ชัดเจนคุณ ก็จะไม่อะไรละแต่เขาอะคิดที่จะชัดเจน อะ ตัวคุณก็มองว่าอะ ถ้าไม่ชัดเจนฉันก็จะอยู่นิ่งๆฉันก็จะอยู่สวยๆฉันก็จะป้องกันหัวใจของฉันถ้าไม่เห็นคุณค่ากันก็ไม่เป็นไร แต่พี่แดงอะ เนี่ย คนคนเดียวกันแต่อยู่คนละมุมพี่แดงบอกว่าโอ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งทำอย่างนั้นเนี่ยเห็นไหมทำงานเหนื่อยหนักอยู่เนี่ยอย่า คุณไปอยู่ในสมองเขาอยู่ตลอดเวลานะ เขาอะบางครั้งอะที่เขาจะต้องมีมาดอย่างเงี้ย เป็นเพราะว่าตัวเขาอะ บางทีอะ อยู่เฉยๆนิ่งๆหรืออะไรเนี่ยเขาก็รู้สึกมีคนมาชอบเขาหรืออะไรอะแต่ตัวเขาอะมีคุณอยู่ในหัวอยู่ตลอดเวลานะ เขาอะอยากที่จะเริ่มต้นกับคุณ ในนั้นน่ะมันมีความรักความเสน่หา แต่บางครั้งด้วยตัวเขาเองบุคลิกเขาเองที่ทำให้คุณไม่มั่นใจ ทำให้คุณไม่มั่นใจคุณก็เลยอยากได้ความชัดเจนจากเขาว่าตกลงอ่ะรู้สึกกับฉันยังไงกันแน่มันคือความรักหรือเปล่าหรือยังไง หรือว่ามาคุยแค่คั่นเวลาหรืออะไรหรือเปล่าคุณเฝ้าแต่ถามท้องฟ้าดวงชะตาฟ้านะคะซึ่งคุณคิดว่าตรงนี้เนี่ยคุณอ่ะพร้อมที่จะเก็บหัวใจไว้กับตัวเองได้นะถ้าเกิดเขาไม่ใช่หรือเขาไม่ชัดเจนน่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะในใจเขาลึกๆอ่ะเขาเป็นคนที่ว่าชอบทดสอบนะบางครั้งอ่ะเขาก็ รู้อยู่แล้วว่าเขารักคุณเขาชอบคุณอ่ะแต่เขาก็พยายามลองนึกดูถ้าเรายังไม่เผยความรู้สึกหรือว่าเราจะลองดู กับคุณอะว่าถ้ามาลักษณะแบบเนี้ยคุณจะกระทำยังไงต่อไปในความรู้สึกประมาณเนี้ยนะคะคล้ายๆกับว่าตัวเขาอะ เหมือนกับยังไม่ค่อยมั่นใจตัวเองก็ได้หรือบางครั้งอะก็จะตีว่าก็มีความรู้สึกเยอะนั่นแหละแต่พยายามจะข่มใจไว้ก่อนเพราะว่า ตัวเขาอะ ดูว่าในด้านศักยภาพหรืออะไรเนี่ยอาจจะยังไม่พร้อมเท่ากับคุณน่ะเขาก็ไม่อยากให้คุณเห็นลักษณะแบบนั้นไงในความที่ว่าบาง ขอโทษนะในลักษณะที่ว่าคุณน่ะ ก็อาจจะคิดว่าตัวเขามีความพร้อมในหน้าที่การงานหรือพร้อมด้วย อะไรต่างๆซึ่งจริงๆเท่าที่ดูณตอนนี้เนี่ย ภาพภายนอกเนี่ยดูว่าเหมือนพร้อมแต่จริงๆยังไม่พร้อมนะคะแต่เขาก็มีการพยายามอยู่นะตรงนั้นเพียงแต่ว่าเขายังไม่พูดได้ชัดเจนว่าเขาติดขัดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันน่าจะเป็นลักษณะเป็นคู่ที่ติดตามกันมาจากในอดีตชาติก็ได้ มันรู้สึกมีความโรแมนติกนะโรแมนติกแต่นี่ไงเข้ามา ลักษณะล้อกันคือความสัมพันธ์นี้เนี่ยจะต้องมีความเชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะตัวเขาอ่ะเขารู้สึกดีกับคุณนั่นแหละนะแต่เขาคงยังจะไม่พร้อมในด้านการเงินหรืออะไรเนี่ยต่างๆเขาก็เลยยังไม่กล้าที่จะ แสดง take action อะไรมากมายนะ เขาเป็นผู้ชายด้วยเขาก็มองว่าถ้ายังไม่พร้อมเนี่ย ก็ชะลอไว้ก่อน ต่อมาถึงคนกองที่3นะคะสำหรับผู้ที่เลือกนี่นะคะกองนี้หรือหัวใจสีแดง เรามาดูลักษณะความสัมพันธ์ก่อนนะคะของคุณและเขา สำหรับคนกองที่3ไพ่สื่อถึงคนกองที่3ด้วยนะคะ ไม่คุณก็เขานะคือคนที่เกิดอยู่ในธาตุลมธาตุไฟนะคะ ราศีกรกฎก็ได้นะ ราศีกรกฎ คุณน่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ขอโทษนะคะเป็นคนที่จะ ชัดเจนบางครั้งคนข้างนอกมองคุณออกจะแบบแนวดุดุซะด้วยซ้ำประมาณนั้น แต่ตัวเขาอะ เขาน่าจะเป็นดาวเด่นนะ เขาน่าจะเป็นคนที่เด่นในวงสังคมเขาอะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์เดินทางตลอดเวลานะ มีเสน่ห์เดินทางตลอดเวลา แต่คุณกับเขาเนี่ยช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะมีเรื่องที่เป็นแบบไม่เข้าใจกันขัดแย้งกันอยู่ก็ได้นะคะไม่เข้าใจกันขัดแย้งกันอยู่แต่คุณอะตั้งดาบแล้วว่า เดี๋ยวยังไงเนี่ยงานเนี่ยรู้กันถ้าไม่ชัดเจนอะฟันขาดแน่หรือว่าทำอะไรให้คุณไม่พอใจเนี่ยคุณตั้งดาบกับเขาไว้แล้ว แต่ตัวเขาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงถ้าเขารู้ว่าคุณตั้งดาบกับเขา เขารู้สึกยังไงเหรอเขาก็รู้สึกว่าถึงจะตั้งดาบกับผมอ่ะ ผมก็ยังที่จะชัดเจนอยู่กับตัวคุณนั่นแหละ แต่มาดผมเนี่ยมันเป็นผู้นำมันทำอะไรมากกว่านั้นไม่ได้ เพราะว่าในความรู้สึกเนี้ยไม่ว่าคุณและผมเนี่ยมันถึงแม้มันจะให้และรับไม่เท่ากันมันก็ไม่เป็นไรหรอกตัวผมไม่ได้คิดอะไรมากแต่ตัวผมเวลาผมอยู่ในงานผมก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง บางครั้งเนี่ยที่ผมนิ่งๆเงียบๆหายกับคุณไปอ่ะคุณก็คิดแล้วใช่ไหมเป็นอะไรอะทำไมเป็นอะไร ไม่ชัดเจนสักทีเดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย คุณก็ค่อนข้างรำคาญผมผมก็รู้สึกได้ คุณก็คิดว่าผมน่ะ คงยังไม่ตัดจากคนเก่าใช่ไหมยังเจ็บไม่พอใช่ไหมแล้วถ้ายังไม่ชัดเจนอ่ะ ก็ไปอยู่กับคนเก่าเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตัวคุณคิดว่า มันใช้เวลามาพอสมควรแล้วแหละแล้วคุณ ก็คิดว่าตัวเขาอะ ถ้าขืนยังโลเลอยู่อย่างเงี้ยก็ไม่ไหวนะคุณต้องการให้เขาชัดเจนแต่ตัวเขาอะ เขาก็จะพูดว่าผมอะ รอแต่เพียงว่า ให้ทุกสิ่งทุกอย่างอะ มันค่อนข้างที่จะเป็นรูปเป็นร่างมากกว่านี้นะครับเพราะว่าผมคิดว่าการที่บางครั้งเรารีบร้อนหรือตัดสินใจอะไรผิดๆเนี่ยมันจะทำให้ความสัมพันธ์เราเนี่ยอาจจะหยุดชะงักไปด้วยก็ได้แต่ผมอะคิดกับคุณอะค่อนข้างที่จะ มีความ จริงใจและจริงจังเยอะนะไม่งั้นผมคงไม่คิดถึงคุณขนาด10ถ้วยขนาดนี้หรอก แต่บางครั้งอะ ตัวคุณก็จะมองผมว่า ผมอะ ห่วงแต่งานห่วงแต่งาน อยากจะทำแต่งานอยากจะประสบความสำเร็จและความรักอ่ะ เคยมีกับเขาบ้างไหมถ้ามีอ่ะก็แสดงออกมาบ้างสินะไม่ใช่อ่ะพอถึงเวลาติดงานพอถึงเวลาทำงานอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าใจว่าคนเราห่วงด้านการงานอ่ะแต่ถึงยังไงก็เถอะ คุณรู้ไว้เลยอ่ะผมรู้สึกกับคุณว่าเป็น The Empress เลยนะ The Empress คุณก็รู้ มีความพร้อมทุกอย่างคุณมาเติมเต็มผมได้คุณเป็นอะไรที่สามารถที่จะ support ความรู้สึกผมได้คุณเป็นอะไรที่ว่าผมไม่ต้องเป็นห่วงผมรู้ได้ว่าถ้าเวลาผมยุ่งหรือผมไม่ว่างเนี่ยคุณอ่ะจะมีการพยายามนะพยายามที่ไม่ให้ผมอาจจะต้องเดือดร้อนหรือว่าจะต้อง ทำตัวเป็นแบบต้องดูทั้งสองฝ่ายงานก็จะดูคุณก็จะต้องดูแลแต่คุณไม่ใช่คุณเป็นคนคนเดียวที่ผมคิดว่าที่ผ่านมาโอเคคนเรามันก็ต้องมีความสัมพันธ์มาก่อนน่ะผมมีการเรียนรู้กับหลายต่อหลายคนแต่ไม่มีใครเลยนะที่เหมือนคุณ ซึ่งผมอ่ะ หยุดนิ่งไปแล้วนะไอ้เรื่องคนต่างๆหรืออะไรอ่ะคุณอย่าได้กังวลใจไปเลยแต่ก็อีกอย่าง ความรู้สึกใครจะไปห้ามได้แล้วก็คุณก็คิดว่าตัวผมอีกต่างหากที่มันมีความนิ่งไงมันมีความนิ่งแต่ผมที่ผมนิ่งเพราะว่าผมมั่นใจว่าคุณกับผมเนี่ยโชคชะตานำมาให้ได้เจอกันมันเป็นพรหมลิขิตผมคิดบวกตลอดแหละ ไม่ว่าคุณจะทำยังไงกับผมเนี่ยผมก็คงรู้สึกดีกับคุณนะผมคิดว่าคุณกับผมเนี่ย มันน่าจะศีลเสมอกันมันน่าจะไปกันได้นะ มันมีคนที่มายื่นความสัมพันธ์ให้ผมอะแต่ผมก็ไม่ได้รับเพราะผมคิดว่า เนี่ย คุณกับผมเนี่ยมันค่อยๆเริ่มรู้สึกดีรู้สึกดีมาด้วยกันเรื่อยๆผมรู้สึกอย่างนั้น แต่เอาเข้าจริงอะถ้าตอนเนี้ยคุณจะถามผมว่าตัวผมอะ มีเรื่องไม่สบายใจหรือมีภาระไหมมันเคยมีแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเคลียร์ไปได้ในลักษณะหนึ่งแล้ว ส่วนคนเก่าๆอ่ะคุณตัดปัญหาไปได้เลยนะผมอ่ะไม่กลับไปอย่างแน่นอนผมห่วงความโสดผมกลัว และผมมีความคิดหึงคุณด้วยตรงเนี้ยผมก็มองกลับนะผมก็หึงคุณว่าคุณจะกลับไปหาคนเก่าๆหรือเปล่า แต่ถ้ามันไม่เป็นเยี่ยงนั้นน่ะในใจผมก็คิดเข้าข้างตัวเองว่าผมอยากจะให้เป็นคุณและผมเท่านั้นนะ ผมอ่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์คุณคิดไม่ผิดหรอก คุณคิดไม่ผิดผมเป็นคนที่มีเสน่ห์ผมเคยเจ้าชู้มาก่อนเจ้าชู้นิ่งเงียบด้วยแต่ตอนนี้ผมไม่ได้เป็นแล้ว ผมไม่ได้ให้ความสำคัญกับณตรงนั้นแล้วตอนเนี้ย ผมอ่ะ คิดว่าตัวผมอ่ะจะต้องผ่านอุปสรรคแล้วก็จะต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่ก็คืออะไรที่ผมเคยผิดหวังมาก่อนเมื่อในอดีตหรืออะไรพวกเนี้ยที่มันดักๆเนี่ยผมจะตัดทิ้งให้หมดผมจะตัดทิ้งให้หมด ผมอ่ะมีความรู้สึกเยอะกับคุณนะคุณรู้ไว้ว่าผมนิ่งหรือผมไม่ได้พูดหรือนั่นไม่ได้ว่าไม่รู้สึกนะ คุณน่ะจะเป็นรักครั้งใหม่ของผม คุณไม่ใช่ตัวเลือกแต่คุณคือ คนที่ผมตัดสินใจแล้วคนที่ผมตัดสินใจแล้วที่ผมได้เลือก นะ ที่ผ่านมาเนี่ยคบกันแล้ว มันไม่ถึงกับคบหรอกมันได้พูดได้คุยกันแล้วไม่ต้องถึงกับลงรายละเอียดความสัมพันธ์ผมก็รู้ได้มันไม่มีใครเหมือนคุณ เพราะคุณอ่ะจะเป็นรักครั้งใหม่ของผมไม่ใช่ว่าผมเคยมีรักเก่าหรืออะไรแต่มันคือจะเป็นการเปลี่ยนเฟสในรู้สึกดีๆอะไรดีๆและผมก็ตั้งใจกับความสัมพันธ์นี้มาก มาดูนะคะ นางฟ้าท่านจะว่าไง นางฟ้าท่านบอกว่าความรักในครั้งนี้เนี่ยคุ้มค่าแก่การรอคอยนะมันมีคนใดคนหนึ่งเนี่ยที่ขอ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นการขอ คนคนนี้มานี่ไง รักครั้งนี้เนี่ยมันมีความปลอดภัยหรือว่ามันสามารถเป็น new love สำหรับคุณได้นะคะ ก็จบแล้วสำหรับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ว่าเขารู้สึกยังไงเขาคิดยังไงกับคุณนะคะโอเค เดี๋ยวถ้าแพนมีเวลาแพนอาจจะทำแรนดอมอีกสักอันหนึ่งนะคะแต่ถ้ามันไม่ทันหรือยังไงเนี่ยเดี๋ยวรบกวนให้ทุกท่านนะคะ เข้าไปสนับสนุนให้ความเมตตากรุณาแพนด้วยนะคะในอีกเพจหนึ่งข้างล่างนะแพน111แชร์ข่าวชัวร์นะคะ มันจะเป็นบทความบทที่3เกี่ยวกับรักดีๆอยู่ที่เป้าหมายนะคะเดี๋ยวแพนจะพูดถึงเรื่องนี้ก็คือลักษณะบทความที่เอามาเนี่ยมันเป็นในลักษณะของเป็นจิตวิทยาที่ทำให้คนเราอ่ะ รู้สึกดีรู้สึกรักกันหรือยกเคสตัวอย่างอะไรต่างๆที่เกิดในเมืองนอกนะแพน ฟังแล้วมันดูดีมันน่าจะเข้ากับเรื่องไพ่ก็คืออันนี้ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ไพ่นะคะส่วนอีกช่องหนึ่งก็เป็นการขยายความให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นในการที่สามารถเอาไป hearing ได้หรือเอาไปประยุกต์ใช้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อย่าลืมนะคะโปรดติดตามแพนด้วยนะคะกดเข้าไปดูแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะถ้ามันไปทำประโยชน์ให้กับคุณได้แพนก็ดีใจมากนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ